สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราได้อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะนิเทศศาสตร์ ภาควารสารศาสตร์ ได้มาสัมภาษณ์อาจารย์พิจิตตา ซึคาโมโตะค่ะ
ในหัวข้อสื่อสารมวลชนกับการเมืองไทยนะคะ เพื่อประกอบการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ภาคการเมืองและการปกครองค่ะ
อาจารย์คิดว่าสื่อสารมวลชนมีบทบาทอย่างไรในอดีตถึงปัจจุบันคะ
คือสื่อมวลชนก็ จริงๆแล้วมันก็จริงๆตัวสื่อมันเป็นแพลตฟอร์มเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนเทคโนโลยีอะค่ะในการเชื่อมโยงระหว่างผู้รับสารกับผู้ส่งสาร แต่คราวนี้เนี่ยถ้าในทางการเมืองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสื่อมีอิทธิพลมากค่อนข้างมากในเรื่องของการส่งข้อมูลข่าวสารทั้งในเรื่องของเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งในทางการเมืองสื่อก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของ ผู้มีอำนาจหรือว่าผู้นำหรือนักการเมืองในการที่จะส่งข้อมูลข่าวสารซึ่ง มันอาจจะเป็นลักษณะการโฆษณาชวนเชื่อค่ะไปให้ประชาชนแล้วก็มันอยู่ในกระบวนการของการกล่อมเกลาทางการเมืองด้วยเพื่อให้ประชาชนเชื่อตามดังนั้นเนี่ยจริงๆสื่อมวลชนมีอิทธิพลค่อนข้างมากแต่ในปัจจุบันเราก็มีสื่อซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสื่อใหม่อะค่ะก็จะเป็นพวกอินเทอร์เน็ตสังคมออนไลน์ต่างๆซึ่งรูปแบบการสื่อสารเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยจากเดิมที่เป็นการสื่อสารจากสถานีส่งไปผู้ชมหรือผู้ฟังทางเดียวแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าใครก็ได้สามารถเป็นสื่อแล้วก็ส่งข้อมูลข่าวสารไปได้กระจายไปทั่วเลย
อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างปัญหาการเมืองไทยที่เกิดจากสื่อสารมวลชนหน่อยได้ไหมคะ
คือจริงๆที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะสื่อมวลชนก็ถูกควบคุม โดยเฉพาะสื่อโทรทัศน์ซึ่งเป็นสื่อที่ประชาชนคนไทยเข้าถึงมากที่สุดนะคะจนถึงปัจจุบันคนไทยก็ยังดูโทรทัศน์มากที่สุด สื่อมวลชนอย่างโทรทัศน์หรือวิทยุเนี่ยถูกควบคุมโดยภาครัฐมาโดยตลอดนะคะตามประวัติศาสตร์การเมืองไทยแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงหนึ่งก็คือสื่อมวลชนถูกใช้เป็นเครื่องมือของรัฐเหมือนกันในการ โฆษณาชวนเชื่อหรือว่า ในการกล่อมเกลาประชาชนให้เชื่อในสิ่งที่รัฐอยากจะให้เป็นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยณปัจจุบันสื่อมันก็เข้าสู่เขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลอะค่ะมันทำให้มีช่องเยอะขึ้นแล้วก็ มันส่งผลทำให้ อุตสาหกรรมต่างๆอุตสาหกรรมสื่อเนี่ยมันก็เริ่มเหมือนกับคนเป็นเจ้าของได้มากขึ้นมันก็จะมีทั้งกลุ่มธุรกิจมาเป็นเจ้าของก็ใช้สื่อในการโฆษณาสินค้าอะไรต่างๆหรือว่านักการเมืองกระโดดมาเป็นเจ้าของสื่อก็จะใช้ ตัวสื่อมวลชนเนี่ยเป็นช่องทางในการสื่อสารกับฐานเสียงของตัวเอง ถ้ามองว่า จากที่ผ่านมาสื่อมวลชนมีผลยังไงกับการเมืองไทยก็คือว่าหลังจากที่มันเริ่มมีสื่อทีวีการเมืองเริ่มมีจริงๆเป้าต้นรากคือมันมีความขัดแย้งทางการเมืองอะค่ะของกลุ่มที่มันขัดผลประโยชน์กันแล้วเขาก็ใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ตัวเองในการโฆษณาชวนเชื่อจริงๆสื่อมันไม่ได้มีสื่ออย่างที่บอกค่ะเป็นแค่เทคโนโลยีมันไม่ได้เป็นปัญหาแต่คนที่ใช้สื่อต่างหากที่เป็นปัญหาและทำให้เมื่อใช้สื่อโดยมีเป้าหมายบางอย่างเพื่อที่จะเอาชนะกันมันก็เลยทำให้คนฟังคนดูหรือว่าคนอ่านเนี่ยก็แยกกลุ่มกันกลายเป็นมีความเห็นไม่ตรงกันไอ้ความเห็นไม่ตรงกันไม่แปลกนะคะในทาง สังคมประชาธิปไตยคือเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเมื่อเห็นไม่ตรงกันแล้วเนี่ยมันถูกกระตุ้นเร้าโดยสื่อหรือคนที่ใช้สื่อไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองหรือนักการเมืองต่างๆมันทำให้คนมัน พอเห็นต่างปุ๊บเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเกลียดคนที่ไม่เห็นเหมือนกับเราไอ้กระบวนการกระตุ้นพวกนี้ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งในสังคมไทยค่ะที่ใช้สื่อมวลชนเป็นช่องทางในการสื่อสาร
ค่ะอาจารย์คิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยค่ะพอเข้ามาแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่อการทำสื่อการเมืองในปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนคะ
โซเชียลมีเดียจริงๆ เริ่มใช้กันเยอะๆนะคะอย่าง Facebook เนี่ยมีก็มาประมาณปี 2006 แล้วก็มาใช้เยอะๆในไทยเนี่ยก็ประมาณเนี่ย 2008 ถึง 2010 สถิติของคนไทยที่ใช้ Facebook เนี่ยก้าวกระโดดเลยหลังจากมีวิกฤตในช่วงของการมีวิกฤตการณ์ทางการเมืองนะคะแล้วก็ มันเปลี่ยนพฤติกรรมผู้รับสารคือเขาจะไม่ได้รับสารเฉพาะสื่อวิทยุโทรทัศน์หรือหนังสือพิมพ์ที่เป็นสื่อกระแสหลักซึ่งมีผู้ผลิตสื่อที่เป็นมืออาชีพแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ไปรับสื่อทางสังคมออนไลน์ซึ่ง มันก็ยังไม่ได้มีกระบวนการกลั่นกรองเพราะทุกคนสามารถเป็นสื่อได้หมดไม่ได้มีอยู่บนฐานของจรรยาบรรณในการผลิตสื่อแล้วก็อาจจะมีข่าวลือหรือว่าการพยายามโฆษณาชวนเชื่อหรือเนื้อหาที่ค่อนข้างดราม่ามันก็เลยส่งผลให้ไอ้สื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นสื่อที่มันผสมด้วยอารมณ์ค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็พอคนไปใช้เยอะๆเนี่ยมันเกิดการถกเถียงอะไรต่างๆซึ่งจริงๆดีแต่ว่ามันถกเถียงในช่วงของ อุณหภูมิทางการเมืองที่ค่อนข้างคุกรุ่นแล้วก็อารมณ์ของคนใช้สื่อเนี่ยบางทีแค่อยากจะเอาชนะมันก็เลยส่งผลให้มันมี อารมณ์เยอะในสื่อออนไลน์แล้วก็พอมีอารมณ์เยอะข้อเท็จจริงมันก็น้อยลงตามไปด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นส่วนประกอบนึงแหละเราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้แล้วแต่ว่าถ้าคุณใช้สื่อออนไลน์ในช่วงที่มันมี การแบ่งแยกทางการเมืองและอารมณ์ของผู้ใช้เนี่ยค่อนข้างที่อยากจะเอาชนะคะคานกันมันก็เลยยิ่งทำให้สื่อออนไลน์เนี่ยมัน เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นอารมณ์ค่อนข้างเยอะอะค่ะในทางการเมือง
แล้ว อาจารย์คิดว่าแบบว่าการใช้สื่อทางการเมืองแบบว่า ใน มีผลกระทบต่อสื่อหลักขนาดไหนอะคะ
คือ
สื่อออนไลน์อะค่ะ
สื่อออนไลน์ใช่ไหมคะสื่อออนไลน์เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ใช้สื่ออยู่แล้ว แม้จะไม่ใช่ทางเลือกหลักเพราะว่าจากสถิติตอนนั้นมันจะมีโพลที่ออกมานะคะว่าถึงแม้ว่าในช่วงวิกฤตการณ์ทางการเมืองไทยอ่ะคนไทยเนี่ยเข้าถึงสื่อสองประเภทมากที่สุดคือสื่อโทรทัศน์กับสื่อ ออนไลน์ก็คือสื่อในอินเทอร์เน็ตแต่ว่าเมื่อทำสถิติถามว่าแล้วคุณเชื่อมั่นหรือว่ามีความเชื่อถือในสื่อเนื้อหาของสื่อประเภทไหนท้ายสุดเขายังวิ่งกลับไปที่โทรทัศน์ส่วนสื่อออนไลน์เนี่ยความเชื่อมั่นในช่วงนั้นไม่ได้เยอะมากมันเป็น ช่องทางทางเลือกหนึ่งอะค่ะในการที่คนจะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้แต่ว่าความน่าเชื่อถืออาจจะต่ำกว่าสื่อกระแสหลักหรือหลายๆครั้งสื่อออนไลน์คือไปเอาเนื้อหาสื่อกระแสหลักอะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์สำนักข่าวต่างๆมาผลิตซ้ำในสื่อออนไลน์มันก็โอเคเป็นแค่ช่องหนึ่งอะที่ช่วยแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกันที่กลุ่มทางการเมืองพยายามใช้สื่อออนไลน์ในการกระตุ้นอารมณ์หรือว่า สร้างฐานเสียง อันนี้ก็มันก็จะมีความดราม่าค่อนข้างสูงแล้วก็มีอารมณ์ค่อนข้างสูงตอนนั้นก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งแต่อาจจะเป็นทางเลือกที่หนึ่งมันอาจจะขาดความน่าเชื่อถืออยู่บ้าง อันที่สองนะคะก็คือมันมีอารมณ์ค่อนข้างเยอะในสื่อออนไลน์ในช่วงวิกฤตการณ์ทางการเมืองนะคะแต่ถ้าในสถานการณ์ปัจจุบันก็คิดว่า และในทุกวันนี้สื่อออนไลน์เริ่มที่จะเข้ามาแทนที่สื่อกระแสหลักพอสมควรละหรือไม่งั้นก็คือสื่อกระแสหลักเริ่มใช้แพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ในการ ส่งข่าวด้วยแล้วเหมือนกันมันก็เลยเหมือนทำหน้าที่เสริมกันนะคะในช่วงภาวะปกติ
ค่ะ การควบคุมสื่อทางการเมืองในปัจจุบันนะคะมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้างในความคิดอาจารย์นะคะ
อืมก็อย่างที่บอกค่ะจริงๆถ้าเป็นนักคือพื้นฐานอาจารย์เป็นนักรัฐศาสตร์อยู่แล้วแล้วก็ พอมาดูเรื่องสื่อมวลชนเนี่ยเรายังไงเราก็ตามเรายังเชื่อในเสรีภาพสื่อนะคะสื่อมวลชนควรมีเสรีภาพในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร อย่างไรก็ตามเนี่ยสื่อหลายๆครั้งมันอย่างที่บอกมันมีถ้าสื่อทำหน้าที่ของสื่ออย่างแท้จริงที่นำเสนอข่าวเป็นกลางไม่มีอารมณ์หรือว่า เข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าไม่มี เขาเรียกอะไรผลประโยชน์หรือว่า อะไรอะ อุดมการณ์อะไรต่างๆที่เป็นประเด็นอยู่เบื้องหลังนะคะที่ต้องการจะเอาชนะคะคานเนี่ย มันก็ตัวสื่อกระแสหลักก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า เราเจอสถานการณ์ที่ สื่อเนี่ยถูกกลุ่มการเมือง หรือว่ามันมี hidden agenda ต่างๆ ในการชงข่าวในการถามนักวิชาการอะไรต่างๆ เพื่อที่จะเอาชนะค้านอีกฝั่งหนึ่ง มันก็เลยส่งผลให้ ตัวสื่อเองเนี่ยกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่สร้างความแตกแยก แล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์เกลียดชังกันระหว่างคนที่มาจากเสื้อคนละสีอะค่ะ ตัวนี้เองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยแม้สื่อจะมีเสรีภาพว่าจะเสนออะไรก็ได้ แต่สื่อจะมีจรรยาบรรณนะคะว่าหนึ่งต้องมีความเป็นกลางนะคะต้องเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่เป็นเครื่องมือของการโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนหรือกลุ่มการเมือง ปรากฏว่าที่ผ่านมาเราเห็นภาพว่ากลุ่มการเมืองกระโดดเข้ามาใช้สื่อในการโฆษณาชวนเชื่อและ ค่อนข้างปลุกปั่นนะคะ ตรงนี้เองจริงๆในหลาย ๆ ประเทศเขาเป็นข้อห้ามอยู่แล้ว คือคุณใช้สื่อเพื่อการนี้มันจะนำไปสู่อารมณ์ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ความเกลียดชัง ซึ่งจริง ๆ แล้วในภาษาอังกฤษมันเรียกว่า hate speech มันก็เลยเกิดภาพแบบว่าคนฟังสื่อ สมมติฟังสื่อเสื้อเหลืองเยอะๆ ฟังสื่อเสื้อแดงเยอะๆ พอเรามาเจอกันแล้วเราก็แบบเห็นว่าอีกคนหนึ่งอยู่สีตรงข้ามกับเรา เราอาจจะถูกกระตุ้นโดยสื่อ แล้วก็คนรอบข้างเราก็ได้ว่า อุ๊ยเราไม่ชอบคนนี้เลย และพร้อมที่จะใช้ความรุนแรงกับคนคนนี้ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขาเลยอะค่ะ นะคะเพียงเพราะว่าเขาอยู่เสื้อคนละสีกับเรา ตรงนี้มันก็เลยยิ่ง มันเห็นชัดเลยว่าสื่อมีส่วนตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดกระบวนการควบคุมสื่อ ซึ่งตรงนี้หลายครั้งสื่อพยายามอ้างว่า เอ้ยฉันอยู่ในโลกเสรี ฉันน่าจะนำเสนออะไรก็ได้ แต่คำถามคือคุณเสนอบนฐานของ ความเป็นมืออาชีพและจรรยาบรรณของสื่อหรือเปล่า อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเราเจอกรณีการควบคุมสื่อค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ คือ มีกฎระเบียบหรือก่อนหน้านั้นที่คสช.ขึ้นมาก็คือปิดสื่อเลย อันนั้นเนี่ยมันก็คือถ้าพูดตามตรงมันก็คือเราผ่านช่วงเวลาที่สื่อถูกใช้มา ดังนั้นมันก็เลยถึงขั้นที่จะต้องโอเค ปิดพื้นที่สื่อเพื่อที่จะเหมือนทำให้มันชะลอความขัดแย้งลงอะค่ะ ทั้งที่จริงๆนักวิชาชีพสื่อและนักวิชาการก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการปิดสื่อ แต่ว่าบางสื่อที่มันปลุกปั่นให้เกิด hate speech บางสื่อที่มันทำให้เกิดอารมณ์แล้ว มัน จะกระตุ้นทำให้คนเกลียดกันมากขึ้นเนี่ย มันอาจจะจำเป็นที่จะต้อง หยุด การทำงาน แล้วค่อยๆใคร่ครวญเพื่อให้สถานการณ์สงบก่อนนะคะ แต่พอมาในปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่าโอเคมันก็ค่อนข้างคลี่คลายละ ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องค่อยๆผ่องถ่ายให้สื่อมันมีเสรีภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้ รัฐบาลหรือผู้นำหรือว่าคนมีอำนาจมาปิดสื่อนานๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอาอย่างนี้เนี่ยเกิดรัฐบาลทำอะไรไม่โปร่งใสแล้วใครจะตรวจสอบแทนเรา ใช่ไหมคะคือในสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตที่คนมันจะปะทะกันเนี่ยโอเคปิดสื่อเนี่ยมันก็ดูมีความชอบธรรมเพราะสื่อมันถูกชงจาก หน่วยหรือว่ากลุ่มก้อนทางการเมืองให้คนมันเกลียดกันแต่พอมาถึงสถานการณ์ตอนเนี้ยที่ค่อนข้างสงบละในสถานการณ์ปัจจุบันละ ก็น่าจะถึงเวลาที่ค่อนข้าง ค่อยๆปล่อยพื้นที่ให้สื่อและให้สื่อทำงานซึ่งหน้าที่สื่อที่สำคัญอันหนึ่งก็คือตรวจสอบและถ่วงดุลผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนหรือนักการเมืองนะคะซึ่งตอนนี้ เรามีรัฐบาลละ ประชาชนต้องการให้สื่อมีเสรีภาพในการตรวจสอบนโยบายของรัฐบาล อยากจะรู้ว่าใช้เงินไปยังไง เพราะว่าถ้ายังปิดสื่ออย่างเงี้ยสื่อก็อาจจะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างยากแล้วก็ มันก็จะเสียผลประโยชน์ของประชาชนในการรับข้อมูลข่าวสาร
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับสื่อที่ค่อนข้างเอนเอียงอะคะ
คือถ้าเอนเอียงเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่มีสื่อที่เลือกข้างทางการเมือง ไอ้การที่เลือกข้างทางการเมืองมันก็อาจจะเป็น ความปกติของสังคมประชาธิปไตยที่เรารู้สึกว่าเราชอบ ฐานคิดแบบนี้มากกว่าเราชอบฐานคิดแบบเสรีนิยมเราชอบฐานคิดแบบอนุรักษ์นิยมอันนี้เป็นเรื่องปกติ ซึ่งสื่อเลือกข้างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในสังคมสหรัฐอเมริกาเหมือนกันแต่ว่า คำถามคือว่าสังคมเขาเลือกข้างก็จริงแต่เขาไม่ได้ทำให้ ผู้ฟังอ่ะไปเกลียดอีกฝั่งหนึ่งนะ คือมันเป็นบอกว่าโอเคจุดยืนเป็นแบบนี้ผู้ฟังก็จะมีจุดยืนเป็นแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้กระตุ้นเพื่อบอกว่า เฮ้ยถ้าใครเชื่อไม่เหมือนฉันก็กำจัดมันไปฆ่ามันไปอย่าอยู่เลยประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเขามี limit ของเขาคือสื่อเลือกข้างเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยแต่เลือกข้างถึงระดับที่ทำให้เกิดความเกลียดชังฝ่ายตรงข้ามที่ไม่เห็นด้วยอ่ะอันเนี้ยถือว่าเกินขอบเขตแล้วอะค่ะ ซึ่งสื่อไทยเป็นมาก่อนหน้านั้น
งั้นปัญหาของสื่อไทยที่เลือกข้างก็คือปลุกปั่นให้คนเกลียดกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเลือกข้างในลักษณะที่ ตามอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยไม่ ถือว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยแต่การเลือกข้างเพื่อให้เกียรติอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะบอกว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเราคือศัตรูเนี่ยอันเนี้ยมันเกินขอบเขตแล้วอะค่ะ
การปฏิรูปการสื่อสาร มันปฏิรูปสื่อสารมวลชนเนี่ยค่ะมีผลต่อการเมือง
อืม
มากน้อยแค่ไหนคะถ้าเกิดการปฏิรูป
ก็ต้องถามว่าตอนนี้เขาปฏิรูปอะไรบ้างนะคะคือร่างกฎหมายเหรอมันก็เหมือนเดิมกฎหมายไทยไม่ได้มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปจาก กฎหมาย ประเทศที่พัฒนาแล้วเพียงแต่ว่าคำถามแล้วคุณจะปฏิรูปสื่อคำว่าปฏิรูปสื่อคือปฏิรูประดับไหนนะคะจะบอกว่าปฏิรูปแค่ มารยาทนักข่าวในการทำข่าวจรรยาบรรณนักข่าวคือมันเป็นปลายทางอะค่ะการปฏิรูปจริงๆมันตั้งแต่โครงสร้างของอุตสาหกรรมการที่นักการเมืองไม่กระโดดมาทำสื่อ นะคะการที่ไม่ใช่มีนอมินีเข้ามาจริงๆนักการเมืองเนี่ยในกฎหมายเขียนเลยรัฐธรรมนูญเขียนว่าไม่ให้นักการเมืองมาทำสื่อ ท้ายสุดคุณก็ยังมีนอมินีอยู่นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำจริงมันต้องตั้งแต่เรื่องโครงสร้างของอุตสาหกรรมว่าใครเป็นเจ้าของสื่อเลยแต่ว่าตอนนี้เรายังมีความหวังเพราะว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปอะค่ะผู้ชมผู้ฟังมีทางเลือกคือถ้าสื่อกระแสหลักคุณอยากจะมาเป็นเจ้าของมากนะก็เป็นไปแต่ว่าเราก็มีสื่อพวกสื่อออนไลน์สื่ออะไรต่างๆ ซึ่งมันน่าจะ สร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคมากขึ้นถ้าถามว่ายุคปัจจุบันข้อดีก็คือว่า เราอยู่ในสังคมที่ช่องทางการสื่อสารมีเยอะมากขึ้นไม่จำกัดเฉพาะสื่อวิทยุโทรทัศน์ละเรามีสื่อออนไลน์เรามีทางเลือกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คำถามคือว่าแล้วคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ใส่ไปในนั้นอ่ะ บางทีมันอาจจะเหมือนกันหรือเปล่าคือแค่ โทรทัศน์สรยุทธ์ผลิตมา แล้วมันลงในออนไลน์ออนไลน์ก็เอาไปพูดต่อใช้ต่อคือเท่าที่อาจารย์ประเมินมาเนี่ย สังคมไทยในเนื้อหาของสื่อในสังคมไทยอะเนื้อหาที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้ มันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อหาดราม่ามันก็จะเป็นเนื้อหาที่แบบดาราคนนู้นนอนกับใครเนื้อหาที่ใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะซึ่งจริงๆการที่เราเข้าอยู่ในยุคปฏิรูปสื่อนะคะมันไม่ใช่แค่ ปฏิรูปช่องทางการสื่อสารหรือเนื้อหาหรือแพลตฟอร์มสื่อนั้นแพลตฟอร์มสื่อปฏิรูปละตอนนี้มันมีดิจิตอลมันก็แบบช่องมันเยอะขึ้นแต่ว่าเนื้อหาที่อยู่ในนั้นนะคุณปฏิรูปหรือยัง คือเนื้อหาถ้าเนื้อหายังดราม่าเพื่อที่จะขายข่าว มันก็อยู่ได้แค่แบบสังคมระดับดราม่าแบบนี้ค่ะมันไม่ได้สอนให้คนคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล เพราะฉะนั้นต้องปฏิรูปตั้งแต่หนึ่งโครงสร้างอุตสาหกรรมและอันที่สองก็คือ ไอ้ตัวแพลตฟอร์มสื่อที่ตอนนี้มันมีอยู่แล้วในยุคดิจิตอลกับอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อหาที่จะทำข่าวที่มัน ไม่ได้ทำแต่ขายอะค่ะแต่ว่ามีความไม่ใช่มีแต่ความดราม่าแต่ว่ามันสามารถ ให้ความเป็นเหตุเป็นผลให้กับคนในสังคมได้อะค่ะมันก็จะยิ่งทำให้สื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พัฒนาวิธีคิดของคนไทยได้
ถ้าสื่อปฏิรูปไปในทางที่ดีขึ้นแล้วคิดว่าการเมืองจะปฏิรูปไปในทางที่ดีด้วยหรือเปล่าคะ
ถ้าความเห็นอาจารย์ก็คือมองว่าตัวการเมืองมันมีปัญหาของมันอยู่อะค่ะสื่อการปฏิรูปสื่อเป็นแค่ปลายทางเท่านั้นเองการที่จะทำให้การเมืองดีขึ้นก็ต้องปฏิรูปที่การเมืองอะค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือกตั้งนะคะการตรวจสอบ นายกหรือว่าการตรวจสอบผู้นำความโปร่งใสของรัฐบาลคือมันจะต้องมีระบบกฎหมายระบบการเมืองและองค์กรอิสระในการทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วการทำหน้าที่ตรวจสอบขององค์กรอิสระก็ต้องไม่เลือกข้างคือต้องตรวจสอบ ทุกผู้ทุกคนที่ขึ้นมาไม่ใช่ว่าใครที่อยู่ด้านตัวเองแล้วก็รอดแต่ว่าใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะ เหมือนกับบี้ให้ตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆตรงเนี้ยเราคิดว่าถ้าทำงานไม่ใช่อยู่บนฐานของอคติ นะคะซึ่งเราโดนฐานอคติครอบงำสังคมไทยมานานเราคิดว่าต้องแก้ตั้งแต่ระบบการเมืองระบบการตรวจสอบนะคะถ้าตรวจสอบแบบทุกคนไม่ไว้หน้าแล้วก็ มีระบบการเมืองที่เข้มแข็ง มากขึ้นก็น่าจะดี โดยที่สื่ออาจจะไม่ต้องปฏิรูปก็ได้คือท้ายสุดสื่อมันเป็นแค่ปลายทางในการปฏิรูปอะค่ะที่ทำให้คนไทยมีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นแต่ว่าหรือว่าให้ความรู้คนไทยมากขึ้นแต่ว่าตัวถ้าจะปฏิรูปการเมืองจริงก็ต้องปฏิรูปในแวดวงการเมืองก่อนด้วยสื่อทำหน้าที่ในการทำให้คนรู้เท่าทันนักการเมืองเท่านั้นเอง
ค่ะสุดท้ายนี้ขอให้อาจารย์ให้คำแนะนำกับการเสพสื่อทางการเมืองหน่อยค่ะ
ก็อย่าเสพ <laughs> คือเราต้องค่อนข้างรู้อะค่ะว่า เรื่องการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ค่ะทางรัฐศาสตร์เนี่ยเรามองว่าการเมืองคือเรื่องของอำนาจแล้วเราจะเห็นเลยว่าที่ผ่านมาผู้นำหรือว่าแกนนำหรือว่ากลุ่มก้อนทางการเมืองเขาใช้สื่อเพื่อที่จะเข้าถึงฐานเสียงและประชาชนในการที่จะ ทำให้ตัวเองอ่ะมีอำนาจและมีความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆจริงๆการเมืองที่ผ่านมาเป็นการเมืองของผู้นำค่ะ เพราะฉะนั้นคนไทยก็ต้องหรือเด็กมัธยมหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือพูดตามตรงก็คือต้องค่อนข้างรู้เท่าทันต้องรู้ว่านี่คือเกมการเมืองของอีลีทหรือผู้นำเราอย่าเอาตัวเองเข้าไป เหมือนกับไปแลกหรือไปเสี่ยงการจะเสพสื่อได้เนี่ยก็ต้องรู้เท่าทันเพราะท้ายสุดเนี่ยเท่าที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวทางการเมืองคุณไม่เคยเห็นแกนนำตายเลยแต่คุณจะเห็น ประชาชนคนทั่วไปที่มาประท้วงด้วยบนท้องถนนนะส่วนใหญ่คือผู้ที่เสียหายและผู้ที่ตายและจะร้องเรียนอะไรก็ท้ายสุดถ้าเขาขึ้นมามีอำนาจเขาก็ไม่เห็นช่วยอะไรเราดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้เท่าทันทางการเมือง ต้องเสพสื่ออย่างระมัดระวังและอย่าเอาอารมณ์เข้าไปร่วมด้วยเพราะว่า อารมณ์เหล่านั้นน่ะมันจะกลายเป็นเครื่องมือสำหรับนักการเมืองในการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ยังจบแล้วใช่ไหมขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะเบื้องหลังเบื้องหลัง
ค่ะ
เอาเบื้องหลังไป
เบื้องหลังไม่ค่ะทำเป็นอย่างนี้เหรอ
แอมถ่ายรูปให้หน่อยดิ
อ๋อ ถ่ายวิดีโออยู่
เพื่อประกอบการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ค่ะอะไรต่ออ่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่